สวัสดีค่ะคุณลูกค่ะวันนี้คุณแม่มาเยี่ยมไร่ BeGrow นะคะเจ้าของนะคะดงนี้คุณแม่เคยถ่ายทำวิดีโอให้คุณลูกดูนะคะเมื่อสามเดือนที่แล้วถ้าจำได้นะคะท่านจะถ่ายทิ้งนะคะตรงนี้ประมาณ ห้าถึงหก ไร่ท่านปลูกไว้นะคะด้วยอายุพืชด้วยนะคะด้วยความที่ดูแลก็เต็มที่แล้วทำไมมันถึงเหลืองไปทั้งสวนเลยนะคะวันนี้ท่านใช้ BeGrow กับแร่ธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์ช่วงนั้นท่านได้เท่าไหร่รู้ไหมคะนะคะ เนี่ยค่ะท่านได้ลูกละแปดบาทนะคะท่านว้าวเลยนะคะวันนี้ใช้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะแก้โรคแทงเกอร์ได้ด้วยนะคะนี่คือผลงานของ BeGrow ค่ะลูกๆค่ะนี่ค่ะ ของดีไม่ต้องพูดเยอะดูด้วยภาพเจ้าของเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์วันนี้สั่งเพิ่มอีกสองตันนะคะนี่ค่ะ ท่านสั่งแร่เพิ่มอีกสองตันและนั่นอีกประมาณสามกล่องนะคะนี่ค่ะเพราะท่านต้องบำรุงต้นนะคะออกลูกมะนาวเก็บทุกวันนะคะเก็บทุกวันดูค่ะ ลูกเล็กลูกน้อยออกมาเป็นพวงไม่ต้องพูดเยอะดูด้วยภาพนะคะคุณลูกค้านี่ค่ะ นี่ค่ะ แก้โรคแทงเกอร์ได้ด้วยนะคะโรคด่างถึงเนี้ยทำให้เนื้อบางนะคะเนื้อบางนะคะน้ำเยอะนะคะหอมด้วยเพิ่มความหอมเข้าไปอีกวะ เลิศมากเลยนะคะคุณลูกค้าดูด้วยภาพนะคะ มันอลังการงานสร้าง Amazing มากเลยดูว่าตรงนี้นะคะนี่ค่ะ BeGrow ตีตลาดมะนาวอันดับหนึ่งของประเทศไทยแตกแล้วนะคะเพิ่มความหอมได้ด้วยนะคะ ผิวบางนะคะน้ำเยอะนะคะ สุดยอดเลยนะคะแก้โรคแทงเกอร์ได้ด้วยนะจ๊ะนี่ผลงานของ BeGrow ไม่ต้องพูดเยอะดูด้วยภาพนะคะลูกเล็กลูกน้อยออกไม่รู้จะออกยังไงแล้วนะคะวันนี้นะคะคุณแม่มาถ่ายทำวิดีโอจอบคุณขอบคุณเจ้าของไร่ด้วยนะคะ ให้คุณแม่มาถ่ายทำแล้วยกไร่นี้เป็นไร่ BeGrow นะจ๊ะคุณลูกค่ะนี่ค่ะ ดูด้วยภาพนะจ๊ะนี่ค่ะ ดูด้วยภาพนะจ๊ะว่าลูกมันเยอะขนาดไหนนะจ๊ะนะจ๊ะขอบคุณมากเลยนะจ๊ะโอเคเดี๋ยวแม่มาถ่ายทำวิดีโอใหม่นะคะ สวัสดีจ้า